แจ้งให้ทราบตอนนี้ทุกคนสามารถซื้อได้ 2 เครื่อง กดไม่ต้องแสดงอีกแล้วก็กดปิดไป และหลังจากที่ผมกดรับผลกำไรและอุปกรณ์ ตอนนี้มียอดอยู่ 732 บาท ไม่ต้องพูดเยอะ ผมจะกดถอน 732 บาท หักค่าธรรมเนียมไป 146 บาท ใส่รหัสการถอนไปเลย หลังจากใส่รหัสการถอนเสร็จกดถอน ถอนสำเร็จเรียบร้อยครับคนดู ใครที่อยากได้เงินเยอะๆนะครับ เชิญเพื่อนให้เยอะๆเหมือนผมตอนนี้เชิญไป 204 คน เลเวล 1 ลงทุนไป 78,000 เลเวล 2 ลงทุนไป 52,000 เลเวล 3 ลงทุนไป 41,000 อยากได้เงินเยอะๆก็แนะนำนะครับ แนะนำเพื่อนลงทุน 1 คนได้ 10 บาท 2 คนได้ 30 3 คนได้ 50 5 คนได้ 100 10 คนได้ 300 50 คนได้ 2,000 100 คนได้ 5,000 ตอนนี้คือผมแนะนำไป 57 เหลืออีก 43 ผมจะได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับ และงานนี้ที่ผมเล่นผมอุปกรณ์ที่ผมซื้อนะครับ ผมลงทุนไปก็มีราคา 50 บาท ราคา 1 บาท ราคา 200 ราคา 4,000 ราคา 4,000 เนี่ยจะแถมฟรี ใครที่ซื้ออุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งในงานของเขาเขาจะแถมให้เลยนะครับ ตัวราคา 4,000 บาท เหมือนผมนะครับ ผมมาแรกๆผมก็ซื้อ ราคา 200 บาทนะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากซื้อนะครับ ก็เพียงแค่กดซื้อแล้วก็กดยืนยัน ถ้าเงินไม่พอแบบนี้เราก็ไปเติมนะครับ เราเลือกต้องการเติม 200 บาท 500 บาท 1,000 อยากเติม 200 บาทก็เติมไปเลยนะครับ กดเติมเงินแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้เราทำการเข้าแอปธนาคารสแกน QR code ตรงนี้รอไม่ถึง 5 นาทีเขาจะทำรายการให้อัตโนมัติ หลังจากทำรายการเสร็จนะครับ เงินก็จะเข้าหลังจากเงินเข้าแล้วก็มาเลือกลงทุนได้เลย ทุก ๆ ตัวนะครับ ลงทุนไปนะครับ มีราคา 200 บาท 500 บาท 1,000 บาท 1,500 2,000 3,000 4,000 8,000 15,000 ทุกตัวที่เราลงทุนไปคืนทุนภายใน 35 วัน ลงทุนไปเท่าไหร่ก็คืนทุน 35 วัน งานนี้ผมถอนมาตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 12 ปี 2022 นะครับ เนี่ยถอนไปแรกๆ 2,800 แล้วก็ 153 บาท 350 2,500 2,900 2,700 อย่างเนี้ย 200 100 2,800 2,200 3,000 ก็เคยมีเนี่ยเห็นปะ3,000 บาท 185 200 2,600 เนี่ยถอนมีแต่ยอดหนักๆอ่ะที่ผมถอนไปนะครับ ช่วงนี้ผมถอนไม่เคยถึงยอด 2,000 สักทีนะครับ ถอนตั้งแต่เดือน 12 อ่ะ เดือนนี้มันเดือนเท่าไหร่แล้วครับคนดู กุมภาแล้วครับตอนนี้นะครับ ถือว่าเปิดมานานมากๆนะครับ จะเข้า 3 เดือนแล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ตามใจนะครับ ใครที่ไม่อยากเล่นก็ดูคลิปวิดีโอผมที่ผมรีวิวไปดีกว่านะครับ ทุกๆงานมีความเสี่ยงทุกงานแหละครับ ใครที่สนใจอยากเล่นก็ตามนั้นนะครับ คนดูใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ